ค่ะ วันนี้จะมารีวิวต้นไม้ในโรงเรียนห้องสอนศึกษานะคะ ต้นไม้ที่เราเลือกมาวันนี้คือต้นหม่อนค่ะ ต้นหม่อนนะคะ จะเป็นลำต้นที่ตั้งตรงเป็นต้นไม้พุ่ม สีลำต้นน้ำตาลแดงค่ะ ส่วนใบนะคะจะเป็นปลายแหลมยาวโคนเว้าเป็นรูปหัวใจค่ะ ข้างบนจะเป็นสีเขียวเข้ม ส่วนข้างล่างเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ ใบค่อนข้างสากมือเลยค่ะ
ดอกสีขาวนะคะ ออกตามซอกและยอดใบ
ผลนะคะ จะมีความอวบน้ำ รูปทรงกระบอก มีสีเขียว แต่ถ้าสุกจะมีสีม่วงแดงเข้มค่ะ หรือเกือบดำ จะมีความฉ่ำน้ำ มีรสหวานอมเปรี้ยวค่ะ
ประโยชน์ รับประทานได้ปลูกตามแนวรั้วแถวบ้านแล้วก็ นั่นแหละ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ